เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว ก็เราจะออกไปไหนก็มีกันแดดแล้วถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็บางทีกันแดดอย่างเดียวแล้วเราไม่ลงแป้งหรือไม่ลงอะไร set up อ่ะกันแดดไหลเยิ้มนะรู้สึกปะเป็นไหมนี่ก็เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะแบบวันนี้มีมีจะออกไปข้างนอกก็เลยจะมาทำคลิปว่าเกมณปัจจุบันเนี่ยเกมใช้แป้งอะไรอยู่นะคะ โซลานะคะ Collagen Foundation Powder นะคะ SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ ให้มาเยอะมากเลยนะ ให้มาพอๆกับกันแดดทั่วไปเลย เพราะฉะนั้นมีกันแดดแล้ว บางทีแบบเออกันแดดหยาเนาะ เพิ่ม top up ด้วยแป้งอีกชั้นหนึ่งให้แบบมันแบบอยู่ทนอยู่ระหว่างวันเนาะ อันนี้สีที่เกมเลือกมาเป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ ย้อนแสงเวอร์ดูสิ ดูดิ ขนาดว่าเราทำงานอยู่ในห้องเนี่ย เรายังเจอแสงไฟแสงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคือแบบกันแดดเป็นสิ่งสำคัญมากถึง ถึงทาไปแล้วกันแดดมันไม่ได้อยู่ทนกับเราทั้งวันอะเรามีแป้งอะใช้ top up ระหว่างวัน touch up ระหว่างวันอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยในการแบบ protect ผิวเรา สีของเนื้อแป้งก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยว swatch ให้ดู เนื้อละเอียดมากเลยเธอ นี่ นี่นะคะ พอเราเกลี่ยแล้ว blend แล้วมันก็แบบกลืนเข้ากับผิวไปเลยนะ แล้วดูความเนียนต่างกัน นี่แค่ป้ายแค่รอบเดียว ตัวพับเขาค่อนข้างจะเป็นแบบเนื้อนุ่มละเอียด เดี๋ยวเรามาแบบแต่งหน้ากันแบบรีบๆดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกขอรวบตึงดึงโครงชายแป๊บนึงก่อน จากหน้าเนี่ยเห็นปะ คือแบบกระฝ้าแบบผิวหน้าของคนเรามนุษย์เราอนิจจังวัตสังขารา สังขารมักไม่เที่ยง อีว่า เดี๋ยวจะปาดให้ดูสักฟ้าบหนึ่งก่อนนะคะ ว่าดูจะเป็นยังไง เนี่ยค่ะ สีค่อนข้างจะติดเหลืองนะ แต่พอเบลนไปแล้วรู้สึกว่ามันก็โอเค โอเคเลยนะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู นี่เนียนขึ้นแบบทันตาในบัดดลเลย วิธีการทาแป้งที่ถูกคืออย่าแบบปาด ปาด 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 ปาดนะ แป้งผสมรองพื้นตัวเนี้ย คือเขาควบคุมความมันด้วย แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะ ป้องกันการเกิด ริ้วรอยก่อนวัยด้วย คือ keyword เนี่ยแหละ คือป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัย ดังนั้นเราจะพลาดเหรอ ที่สำคัญคือน้องเขากันเหงื่อด้วยนะ คือปกติเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหม เราใส่แมสใช่ปะ คือพวกเธอเป็นกันปะ เวลาเราใส่แมสแล้วมันจะอบอยู่ภายในไอเนี่ย ภายในบริเวณหน้ากากอะ แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีแบบเหงื่อผุดออกมาอย่างเงี้ย แล้วประเด็นคือแป้งไม่ได้หลุดออกมาด้วยนะ แต่เหงื่อผุดออกมา แล้วใช้ฟองน้ำตัวเนี้ย tap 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 ลงไปอย่างเงี้ย มันก็แบบเออ เหงื่อหายไป แต่แป้งก็ยังคงอยู่ ยังคงแบบความ stable อยู่อะ อ่ะ ให้ดูข้างนี้ข้างที่ทาแล้ว เห็นปะ บริเวณฝ้าตรงบริเวณตรงหางตาตรงนี้หายไปเลย เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะ ให้ดูความแตกต่าง ข้างนี้ก็จะมีความแบบ ความน่าจริงอะความเรียวอะเนาะ คือเกมมาเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลงรองพื้นด้วยแหละ เพราะมันรู้สึกว่ามันหนักหน้า แล้วตัวนี้มันเป็นแป้งผสมรองพื้น คือมันแบบ one stop service มีกันแดดมาให้ด้วยก็เลยแบบ เฮ้ย อะไรจะแบบ จบครบในหนึ่งเดียวอย่างนี้วะ คือเตรียมผิวหน้าปุ๊บทาแป้งปั๊บ ก็คือ ถ้าใครจะแต่งหน้าก็แต่งต่อได้เลย แค่นั้นจบ โดยปกติแล้วว่าเราอะไม่ค่อยได้ใช้พัฟเท่าไหร่หรอก เราก็จะ ใช้แปรงปัดแป้งเอา เพราะว่ามันจะให้ความที่แบบบางเบา แต่ก็ยังให้ความแบบปกปิดที่บางเบา ปกติก็คือจะแบบ หนึ่งสองแล้วปัดสามนี่ เปล่า ปกติก็จะแบบ อืม ใช้แปรง ปัดแป้งอะไร มันจะให้ความแบบฟุ้งกว่า โอเคค่ะทุกคนก็สคริปต์มาเลยแล้วกันเนาะกับการที่ว่าเราแต่งหน้าไปแล้ว เมคอัพไปแล้ว total look ก็จะประมาณนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงตัวแป้งตัวนี้แล้วกัน Sola Collect เอ้ยเราจะมาพูดถึง Sola Collagen Foundation Powder SPF ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ หรือแป้งผสมรองพื้นนั่นเองเนาะ คือน้องตัวนี้จะบอกเลยว่าคุณสมบัติคุณสมบัติเด่นของน้องก็คืออย่างที่บอกมีคอลลาเจน แล้วคอลลาเจนช่วยเรื่องอะไร ช่วยลดรอยเหี่ยวย่น ชะลอการ ชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยนะคะ แล้วก็ยังมีกันแดดด้วย กันแดดก็อย่างที่เรารู้กันก็คือช่วยปกป้องเราจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี สำหรับ ตัวรองพื้นกับตัวแป้งผสมกันแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะประมาณนี้ อ่ะ ผิวหน้าของเราเนี่ย คือนี่คือลง คือไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์หรืออะไรใดๆ คืออย่างที่ตามคลิปอย่างที่เห็นนะเนาะ ก็คือลงแป้งอย่างเดียวเลย ก็ประมาณนี้อย่างที่เห็นนะ อาจจะแบบ มันอาจจะกลบไม่ได้แบบมิด มิด มิดซิลีประมาณนั้น แต่คือมันก็แบบ เออ ก็เบลอรูขุมขนได้ เบลอ ฝ้ากระ จุดเล็กๆต่างๆได้ ก็ ดีจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะ คือไม่หลุดเป็นคราบเป็นขุย แล้วก็เวลาเราเติมระหว่างวันอย่างเงี้ย กด tap tap ลงไป ก็คือแป้งก็กลับมาจะ bright เหมือนเดิมเลย ทั้งที่แบบบางทีก็ไม่ ไม่ได้เติมแป้งเพิ่มอ่ะ เข้าใจปะ แค่เอาพัฟที่เขาแถมมาให้เนี่ยคือกด tap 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 ลงไปอย่างเงี้ย คือแป้งมันก็ดูแบบ shine ขึ้นมาดูสว่างขึ้นมา และที่สำคัญของสำคัญคือน้องหาซื้อง่ายมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eve and Boy Beautrium แล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไป อย่างเช่น Shopee Lazada อะไรอย่างนี้ต่างๆ เดี๋ยวเกมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ใครอยากให้เกมรีวิวอะไรหรือ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามกันมาได้พูดคุยกันเข้ามานะคะ แล้วก็ ที่สำคัญก็ เอาคลิปนี้ไปประกอบการตัดสินใจด้วยนะคะ เพราะว่ารีวิวตามเนื้อผ้านะ อะไรดีเราก็บอกว่าดี อะไรไม่ดีเราก็พูดไปตามจริง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะกับ Sola Collagen Foundation Powder SPF PA บวกบวกบวก นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย